การพนันคาดไม่ถึง เมื่อเล่นการพนันไปมากๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตขึ้นนะเริ่มโกหกเริ่ม อยากได้ทรัพย์ของคนอื่นนะ โดยทางที่ไม่ถูกไม่ควร นั่นคือกายทุจริตวจีทุจริตมันจะเกิดขึ้นและสิ่งนี้มันจะนำเข้าไปสู่นรกกำเนิดฉันเปรตวิสัย และการไปเกิดในนรกเนี่ย พระเจ้าบอกท่านไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยเป็นสิ่งที่หนักหนาสาหัสมาก เทียบกับความเจ็บเนี่ยขนาดไหน มีเปรียบเทียบหลายอุปมานะ อุปมาด้วยความเจ็บเนี่ยก็คือเทียบกับ บุรุษถูกแทงด้วยหอกวันละ300เล่มเช้า100เล่มกลางวัน100เล่มเย็น100เล่ม ตลอดเลยตลอด100ปี พระเจ้าบอกความทุกข์ขนาดนี้แค่เศษเสี้ยวในนรกโอ้โห ไม่ต้องหอก300เล่มหรอกนะ เล่มเดียวก็จะหรือหยิบก้อนกรวดมา 6-7 เม็ดแล้วบอกว่ากับภูเขาหินทั้งลูก อันไหนมากกว่ากัน ความทุกข์ ในนรกเนี่ยเท่ากับภูเขาหินทั้งลูกความทุกข์ที่เราได้ในภพมนุษย์เนี่ยแค่ก้อนกรวด 6-7 เม็ด